อาจารย์ขอต่อนะครับ อ่า บี ซี ratio นะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกนะครับ benefit cost ratio ก็คือเอา present value ของ benefit หารด้วย present value ของ cost ซึ่งมันมีหลักการคำนวณที่เหมือน ไอ อาร์ อาร์ เลยนะครับ โดยที่เราต้องมีการคาดการณ์ นะครับ รายรับที่จะเกิดขึ้นในแต่ละปีในอนาคตนะครับ คาดการณ์รายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละปีในอนาคต นะครับ เสร็จแล้วเราก็แปลงรายรับและรายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละปีในอนาคตนะครับ มาเป็น present value นะครับ นี่คือรายจ่ายที่เกิดขึ้นแต่ละปีแปลงเป็น present value เหมือนกันนะครับ โดยใช้ discount rate ที่กำหนด ในตัวอย่างนี้กำหนด discount rate เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าจะแปลง สิบสอง ล้าน มาเป็นมูลค่าปัจจุบันคือ สิบสอง ล้านหารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก แปลง สามแสน เป็นมูลค่าปัจจุบันก็คือ สามแสน หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก ยกกำลัง สอง แปลง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นมูลค่าปัจจุบันคือ สามหนึ่งห้า หารด้วย สามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก ยกกำลัง สาม นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถแปลงรายรับที่เกิดขึ้นในอนาคตเป็นมูลค่าปัจจุบัน นะครับ discount rate ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ แปลงรายรับที่เกิดขึ้นในอนาคตเป็นมูลค่าปัจจุบัน แปลงรายจ่ายที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เป็นมูลค่าปัจจุบัน นั้น รายรับที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เป็นมูลค่าปัจจุบัน summation เท่ากับผลรวมทั้งหมด ยี่สิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายจ่ายนะครับ พี วี ซี present value of cost ของรายจ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอนาคตเป็นมูลค่าปัจจุบันเท่ากับ ยี่สิบล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นั้นเอา benefit บี ซี ratio นะครับ summation ของ benefit ที่ present value หารด้วย summation ของ cost ที่ present value ออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า นั้น บี ซี ratio มากกว่า หนึ่ง บี ซี ratio มากกว่า หนึ่ง แสดงว่า benefit มากกว่า cost แสดงว่าโครงการนี้คุ้มค่าต่อการลงทุน นั้นจึง บี ซี ratio เอ็น พี วี ไอ อาร์ มันใกล้เคียงกันมากนะครับ เอ็น พี วี ก็คือเอาผลรวมของ benefit ลบด้วยผลรวมของ cost ที่ present value บี ซี ratio คือเอาผลรวมของ benefit หารด้วยผลรวมของ cost ที่ present value นะครับ ไอ อาร์ อาร์ คืออัตราผลตอบแทนที่ทำให้ present value ของ benefit เท่ากับ present value ของ cost นะครับ หลักการง่ายๆแค่นี้เอง ตัวสุดท้ายนะครับก็คือระยะเวลาคืนทุนหรือว่า payback period นะครับ payback period จะเป็นตัวบอกว่าโครงการนี้เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะคืนเงินลงทุนทั้งหมดที่เราลงทุนลงไป นะครับ นั้น ระยะเวลาคืนทุนก็คือระยะเวลาที่ทำให้การลงทุนทำระยะเวลาการลงทุนที่ทำให้ present value of benefit เท่ากับ present value ของ cost นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาการคืนทุนเนี่ยมันมีสองแบบเวลาที่คำนวณ นะครับ การคำนวณ payback period จริงๆเนี่ยมันมีสองแบบ เขาเรียกว่าการคำนวณ payback period แบบ discount กับแบบไม่ discount นะครับ การคำนวณ payback payback period แบบไม่ discount ก็คือคำนวณที่ เงินที่ปีนั้น โดยที่ไม่มีการ discount มาเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบัน นะครับ แต่ตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูนี้นะครับ จะเป็นการคำนวณ payback period แบบที่ discount มีการ discount มาเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบันก่อน นะครับลองไปดูหนังสือรายละเอียดในหนังสืออาจารย์มีตัวอย่างแบบ discount กับแบบไม่ discount นะครับ แบบ discount ก็คือ discount มาเป็นมูลค่า discount มูลค่าเงินในอนาคตมาเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบัน แบบไม่ discount ก็คือคิดที่มูลค่าเงินนั้นๆเลยที่ในอนาคต นะครับ นั้นหลักการของ payback period ก็คือระยะเวลาระยะเวลาในการคืนทุนยิ่งสั้นยิ่งดี เขาเรียกว่าระยะเวลาในการคืนทุนสั้น แสดงว่าโครงการมีความเสี่ยงต่ำ นะครับ โครงการที่มีระยะเวลาในการคืนทุนยาวๆ แสดงว่าเป็นโครงการที่มีความเสี่ยงสูง นะครับนั้นระยะเวลาในการคืนทุนยิ่งสั้นยิ่งดี อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณ payback period แบบที่มี discount ก็คือ discount มาเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบัน นะครับ สมมุติว่าอาจารย์บอกว่า ในการซื้อเครนมูลค่า ห้า ล้านบาท ผมจะซื้อเครนราคา ห้า ล้าน นะครับ ถ้าเกิดผมซื้อเครนมาใช้เองโดยที่ผมไม่เช่าเนี่ย ผมจะประหยัดค่าเช่าไปเดือนละแสน แทนที่ผมต้องไปจ่ายค่าเช่าเครนเดือนละแสนนะครับ ผมจะซื้อเองเลยราคา ห้า ล้านบาท ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าละเดือนละแสน ถ้านักลงทุนต้องการ เอ็ม เอ อาร์ ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน นะครับ ถ้า เอ็ม เอ อาร์ ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน นะครับ ระยะเวลาคืนทุนเท่ากับเท่าไหร่ นั้น present value เท่ากับ ห้า ห้า ล้าน นะครับ เราประหยัดค่าเช่าได้เดือนละแสน นั้น A ก็คือผลตอบแทนที่ได้คือเดือนละแสน นี่ ห้า ล้านคือ cost นะครับ cost คือ ห้า ล้าน ผลตอบแทนเราได้คือได้ค่าประหยัดค่าเช่าเดือนละแสน นะครับ เราต้องการผลตอบแทนในการลงทุน ห้า ล้านเราจ่ายที่ปัจจุบันนะครับ นั้นไม่มีการ ไม่ต้องแปลงมูลค่าเงินอะไร แต่อันนี้เราประหยัดค่าเช่าได้เดือนละแสน นะครับ ต้องการผลตอบแทนในการลงทุนเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ หาค่า N ออกมา จากการ trial and error N ออกมาเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดแปดเก้า คือ ห้าสิบหก เดือน นั่นแปลว่าโครงการนี้จะคุ้มทุน ที่ ห้าสิบหก เดือน ห้าสิบหก เดือนถ้าเกิดเครนเรายังไม่พัง เราคิดแล้ว ห้าสิบหก เดือน สิบสอง สี่ สี่ แปด สอง สอง ห้า หกสิบ ประมาณเกือบเกือบหกปี ถ้าเกิดว่าเครนที่เราซื้อมายังไม่พังใช้ได้นานกว่านั้น ใช้ได้นานกว่า ห้าสิบหก เดือน แสดงว่าโครงการนี้เนี่ย เหมาะสมที่จะลงทุน แต่ถ้าเกิดคิดว่าซื้อมาแล้วระยะเวลาคืนทุนคือ ห้าสิบหก เดือน ถ้าเกิดเครนเราบอกว่าโอ้เครนจะใช้ได้ ห้าสิบ เดือนก็พังแล้ว ใช้ได้ สี่ ปี สี่สิบแปด เดือนก็พังแล้ว แสดงว่ามันจะไม่คืนทุน อันนี้เป็นหลักการง่ายๆในการวิเคราะห์ว่ามันควรจะลงทุนไหมระยะเวลาคืนทุนนานเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการคำนวณ discounted discounted payback period ก็คือการคำนวณ payback period แบบที่มีการ discount มาเป็นมูลค่าเงินปัจจุบัน นะครับ ถามว่าถ้าผมคำนวณ payback period แบบที่ไม่ discount เงินมา discount มาเป็นมูลค่าเงินในปัจจุบัน นะครับ โครงการนี้จะใช้เวลาในการคืนทุนนานแค่ไหน ถ้าเราคำนวณ payback period แบบที่ไม่ discount มาเป็นมูลค่า มาเป็น present value นะครับ โครงการนี้จะใช้เวลาในการคืนทุนเท่ากับ ห้า ล้านหารด้วย หนึ่งแสน ก็คือ ห้าสิบ เดือน ต่างกันนะครับ ต่างกัน ตัวอย่างที่เราเห็นบน PowerPoint เป็นการคำนวณ dis เป็นการคำนวณ payback period แบบ discount มาเป็นมูลค่าในปัจจุบัน นั้นในการคำนวณ payback period แบบ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ย ก็คือเราต้องแปลงมาโดยใช้ discount rate ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลงมูลค่าเงินในอนาคตเป็นมูลค่าในปัจจุบันนะครับ trial error มาได้ n เท่ากับ ห้าสิบหก เดือน นั้นในการคำนวณ payback period แบบ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบันใช้ ระยะเวลาคืนทุน ห้าสิบหก เดือน แต่บางคนเนี่ยเขาคำนวณ payback period แบบที่ไม่ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบัน นะครับ ถ้าคุณคำนวณ payback period แบบที่ไม่ discount มาเป็น present value นะครับ เขาทำยังไง เขาคำนวณเอา ห้า ล้านหารด้วย หนึ่งแสน รายจ่าย ห้า ล้าน รายรับ ผลประโยชน์ หนึ่งแสนต่อเดือน ห้า ล้านหารด้วย หนึ่งแสนเท่ากับ ห้าสิบ เดือน นั้นถ้าเกิดคุณคำนวณ payback period แบบที่ไม่ discount มาเป็น present value payback period จะอยู่ที่ ห้าสิบ เดือน นั่นคือความแตกต่างของการคำนวณ payback period แบบที่ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบันก็คือ ห้าสิบหก เดือน กับแบบที่ไม่ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบันนั่นคือ ห้าสิบ เดือน โอเคนะครับ ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรไหมครับ มีไหมครับ อาจารย์ขอโทษที่เลยเวลาไปนิดนึงนะครับ แต่อาจารย์ต้องการให้จบเลคเชอร์นี้ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็ ถามได้เลยนะครับตอนนี้ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ อัปโหลดคลิปไว้บน YouTube นะครับ แล้วพวกเราไปตามดูบน YouTube ดูใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรก็ส่งมาถามอาจารย์ได้ นะครับ งั้นวันนี้อาจารย์ขออนุญาตแค่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันวันจันทร์หน้านะครับ ทุกคนปลอดภัยจากโควิด รักษาตัวให้ดีครับ สวัสดีครับ